มาแล้วซันลินจริงด้วย
ตอนลีนเห็นไหมล่ะแล้วน้องมาพ่นด้วย ไม่โอเค มีคนมาเม้นที่บอกว่าเขามีอนุอันนี้นะซึ่งแบบ
อ๋อ ก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าอ่านปุ๊บก็รู้ว่ามีน้ำเสียง get ปะ
เออ 안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดีครับ
안 녕 하 세요 จองซีสวัสดีคร บโอเค วงนี้เป็นวงที่ปล่อยมานานมากๆ แต่มีคนขอเรื่อยๆ จนเราต้องทำเพราะว่าเหมือนช่วงที่ปล่อยมาเป็นช่วงที่เราไม่ได้นัดกันแบบ
เราต้องทำแล้วล่ะ
continue อะ
ใช
get ป้าก็เลยแบบไม่ได้ทำซึ่งวันนี้เราจะมาดู
่
react ของเพลง เอ้ยของวง tripleS นะครับ กับเพลงเธอมีชีวิตหรือเปล่า
แกวเดือนหนึ่งมาละ
<coughs> เดือนหนึ่งแล้วจริง แต่ว่ากระแสรอบเนี้ยเขาขาย อัลบั้มได้เกิน500,000นะ
คืนนี้เหมือนเห็นเขาวินรายการด้วยปะ
ใช่เขา win รายการด้วย
เออ
แล้วก็มีสมาชิกคนไทยหนึ่งคน
อ่าที่เขาใส่ชุดนักเรียนฉันเห็นฉันจำได้แล้ว
น้องนุ่น ที่เขาช่วยนักเรียนเต้นนี่ปะนี่ปะอันนี้เลยปะ
เออเออเออ อาจจะเป็นอันนี้เลย
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า เพราะว่าเราน่าจะ no clue กันพอสมควร
เรา no clue มากถึงแม้ว่าจะ1 เดือนแต่ต้อง disclaim ไว้ก่อนว่าคือไม่ค่อยได้ตาม tripleS ละเออแต่เคลมอีกอย่างหนึ่งคือชอบเพลงแรกมากที่สุดในโลกตอนที่สมัยมีสี่คนเลยแหละกับเพลง
ใช่ นั่น
Are You Alive เนี่ยซึ่งในสมัยที่มีคนเยอะมากๆแล้วอะ
24 คนเราจะมา
ไม่รู้จักใครเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เพลงเนี้ยที่ comeback 24 คนอ่ะเขาแบ่งท่อนร้องกันยังไง
ซึ่งเป็นเพลงแรกที่24คนปะไม่
ไม่น่าจะมีเพลง 24 คนมาก่อนที่เราเคยดูที่
อ๋อ ที่สนามบาสก็ไม่ใช่ด้วย
สนามบาสยังไม่ครบหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะมีอันนึงที่
อ่า
performance ใส่ hood แล้วก็มืดๆอันนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า
อ่า
กับเพลงเกล
เราจะมาจูนกับ tripleS อีกครั้งหนึ่งกับเพลงนี้
อีกสักครั้งหนึ่งอ่ะไป3 2 1
สามสองหนึ่ง อุ้ย อุ้ยน่าเหมือนจอยเลย เขามาแนวลาลาลาเออ
signature อยู่นะ <coughs>
คล้ายๆอยู่นะคล้ายเพลงแรกอยู่นะ
แต่เขา set mood แบบนี้ตลอดเลยเนาะ tripleS อะ
โทนหนังญี่ปุ่น
อุ้ยเอาเฟรนช์ฟรายจิ้มจมูกเหรอ
คือไม่ต้องให้รู้เลยว่าใครเป็นร้องอะไรตอนท่อนไหน
ใช่
เอานี่ไงมาละ
มาแล้วหนึ่ง
โอ้โห อุ้ยแต่ฉันรู้จักคนคนหนึ่งนะเมื่อกี้เขาไปแข่ง Queendom Puzzle มีความฮิปฮอปมากวงนี้ ท่าเต้นอ่ะ
<coughs>
อุ้ยเขามีชื่อนี่หว่า
อืมฮายอบ
ไฮยอน
ลิน
หลิน
ไทยมาเลยเหรอ ก็คือไม่ให้ดูท่าเต้นเลย
คือประมาณคนละสองบรรทัดอยู่นะ อ๋อไม่ใช่
โอ้
โอ้ดี
ซีนดีนะเออ
จริงๆเหมือนเพลงก่อนหน้านี้เราก็พูดหลายรอบเลยว่าแบบเขาทำซีนดี
แน่นาลีเนาะ
มันเหมือนจะมีเดี๋ยวค่อยพูด โอ้เจ็บปวดวัยหญิงสาว
อุ้ย โอ้อับบีดอับบีด
แต่เขามีท่านี้นะท่อนฮุก
เลข เลขเสืออะไรเปล่า
แล้วน้องคนไทยเขาชื่ออะไรนะ
ซอลินปะ
อ่ะก็อาจจะเป็นลินเมื่อกี้ปะ วิท่อนเมื่อกี้เหมือนมอนสตาร์เอ้ยไม่ใช่ เซเว่นทีน
โอ้ยนี่ไงเพื่อนหญิงพลังหญิงเซฟละ
ฮะแก้วไนเจเหรอเมื่อกี้ อ่าจีอูจีอูนี่ที่ไปออกพัซโซปะ โอจิงงอปะ วิช็อตดีจัง คือฟิล์มอุ๊
กินได้หรอ
กินไม่ได้
น้องอม
มันกินไม่ได้ไม่ได้จูนกับ tripleS มานานแต่ยังรู้สึกว่าจูนติดเลยพอฟังเพลง
นี่ว่า
เพราะเพลงเขาเป็นเอกลักษณ์
เออถ้าสมมติว่าหลับตาหมายถึงว่าไม่ได้รู้ว่าวงเนี่ยวงอะไรจะเดาว่าเป็นเพลงของ
ก็รู้เลยใช
Triple
่ใช่ถูกต้องเลย
S แล้วก็ MV อ่ะ represent เพื่อนหญิงพลังหญิงเขาชอบเล่าเรื่องความเจ็บปวดของผู้หญิงของเด็กสาวแล้วก็แบบการโอบกอดกับเพื่อนที่แบบว่า empowering เอออะไรอย่างนั้นนะ
Support ที่จะพูดเมื่อกี้ก็คือช็อตสวยมากทั้งแบบรอบกองไฟเนตรนารีก็เลยทำให้ remind ไปถึงจำได้แล้วว่าที่เราดูแล้วมันจะมีซีนแบบเหมือนเป็นห้องกระจกป้าที่ถ่ายแล้วอยู่หลังเหมือนอยู่ในห้องกระจกอ่ะ
ห้องกระจกที่
แล้วทุกคนซ้อมกันแล้วถ่ายแบบแล้วไม่เห็นตากล้องอ่ะ
ใช่ละ ที่นี่ไงที่เหมือนเขาไปแบบเหมือนเช่าชั้นแล้วก็แบบทุกคนไปอาศัยอยู่มีเต็นท์กลางเต็นท์กลางอะไรในนั้น
เออนั่นแหละคิดว่าแบบเรื่องมันต่อกันหรือเปล่าวะ
อื
เอออะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจนะ
ม แต่เหมือนเพลงที่แล้วที่เราดูอ่ะ มัน มันจะอีก part หนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นวงที่ไม่ได้ครบ 24 คนไงเราก็เลยไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยก็อาจจะต่อกับเรื่องที่แล้วที่ข้าม
อ่า
comeback รอบที่แล้วไปอะไร
เออถ้าสมมติว่า มาดูแค่แบบคือตัด member ออกไปอะแล้วเขาตัดแค่ element อื่นๆมาก็แอบจะดูออกเหมือนกันว่ามันคือ งานของ
Triple
Triple S อะคือเรารู้สึกว่าผู้กำกับหรืองาน
S
art ของเขาใน MV มันมีความแบบ มันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะการใช้ดอกไม้การใช้อะไรมาเป็นสัญลักษณ์สัญญาต่างๆแล้วใช้ film language ในการแบบ ขยี้อ่ะคือมันเป็นสิ่งที่วงอื่นๆเขาก็ไม่ได้ทำมากแบบทุก MV ขนาดนี้
Cinematic ขนาดนี้แต่นี่ว่าเพลงก็ติดหู มีท่อนติดหูแล้ว
ลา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 
อย่างที่น้องงามบอกคือซีนสวยนั่นแล้วพอคนมันเยอะอ่ะมันสวยอ่ะ
มัน impact เนาะ
เต้นเต้นแล้วกระโปรงหมุนผิวอะไรอย่างเงี้ย get ปะ
สิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปนี้ก็มานึกว่าเคยพูดไปแล้วหรือเปล่าว่าแบบพอมันด้วยความที่ member เยอะอะ เขา manage กันยังไงอะไรเงี้ยแบบ
เหมือนเขาจะมีระบบกันข้างในที่เราโดนด่า
เนี่ย เนี่ยแล้วเราก็พูดถึงเรื่องนี้กันอีกแล้วใช่ไหมมัน
เหมือนเราพูดกันในนั้นว่าเราไม่แน่ใจว่าระบบ manage กันยังไง แล้วก็มีคนมาเมนที่บอกว่าเขามีอนุอันนี้อันนั้นซึ่งแบบ
อ๋อ ก็ไม่รู้อ่ะ
เออ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าก็พูดอยู่ไงว่าไม่รู้
ก็ไม่รู้ เออนั่นแหละ
เออประมาณนั้น
ใช่แต่ก็ยัง open ให้ทุกคน <laughs> กลับมา educate เราเหมือนเดิมเพราะจริงๆแบบ
ไม่ educate พูดจาดีๆ
มันก็เป็น
อ่านปุ๊บก็รู้ว่ามีน้ำเสียง get ปะ
เออแบบมันก็เลยทำให้เราจูนติดบ้างไม่ติดบ้างอยู่อย่างเงี้ยเออ
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์ดีกว่า
อยากเห็นนะชุดนักเรียน
คโยโบเกียวโบ
เคียวโบก
ชุดนักเรียนใช่ป่ะ
ชุดนักเรียนเลย
เออ งั้นเราไปดูกันดีกว่า จะได้เชียร์น้องนุ่นของเราด้วย
เออเออเออเขาชื่อน้องนุ่นใช่ไหม
เขาชื่อนุ่นหรือเปล่าอย่างไม่รู้แต่รู้สึกว่าชื่อนุ่นนะ
อ๋อ
ซอลิน ถ้าผิด educate ได้แต่ขอนำเสียงเบาๆ
ใช่
โอเคครับ ไปดูไลฟ์กันดีกว่าไป
สามสองหนึ่งคนใน
สองหนึ่ง
thumbnail คือใครอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยเท่อะเป็นแบบหายใจ breathe
ปกขึ้นมา เอ้ยคนนี้คือคนที่ไอ้นี่ thumbnail
หัวหน้าวงปะหัวหน้าวง หรือเปล่า
24คนมัน impact อย่างนี้นี่เองอ่ะนึกออกไหม
จริง
คือ mega crew อ่ะ
ไหนชุดนักเรียนไทยอยู่ไหนคะ
นั่นเลย ไม่เห็นมีเลยหรือว่าไลฟ์นี้เราใส่ชุดแบบ
ไม่น้องต้องใส่สิ อุ้ยแต่ท่อนรองไม่ได้
มาแล้วมาแล้วนู่น ชุดนักเรียนหญิงมปลาย
ไหนอะ
นู่นอยู่ริมอยู่ โน่นโน่น
อ๋อเออมาละมาละ ไม่แต่เขาไม่ได้มาพ่นพ่นนะ get ปะแต่ละคนที่มา
อ่าใช่ใช่ อย่างน้อยบรรทัดสองบรรทัด
เห็นปะสองบรรทัด แต่ชุดนักเรียนไทยมันเลิศนะดิโพธิสารอ่ะ
บริษัทคืออะไรอะชื่อโรงเรียนเหรอ
ชุดโรงเรียนโพธิสาร
อ๋อเหรอ
ไม่เราจะไม่ให้โอ้ยเต้นแรงมาก
มาแล้วซันเลนจริงด้วย
ตอนเรียนเห็นไหมล่ะ แล้วน้องมาพ่นด้วย ไม่โอเค อุ้ยแต่น้องเต้นแรงอยู่นะ
หมดแล้วยัง แต่ชุดกระโปรงไทยอ่ะมันดูแบบ มันดูเต้นยากนะ
อุ้ยนี่ชอบท่อนหายใจอ่ะ
อ่ะแต่กระโปรงยังคนนี้ดูเต้นยากกว่า
กระโปรงแคบเลย
เออ
อุ้ยอุ้ย <laughs>
เฮ้ยที่คาดผมจะหลุด เฮ้ยอันนี้ก็ตัดอันนี้นักเรียนนอกเหมือนกันปะเนี่ยกระโปรงแดงอ่ะ
อุ้ยเต้นแรงอยู่นะ
เออ
เออ เธอจะให้น้องโน่นร้องแค่นี้ไม่ได้นะ โอ้มาละเขาเล่ากองไฟอุ้ยคนนี้เหมือนฮันน่าเหมือนฮันน่า
มายู <laughs> ไม่น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นป่ะเมื่อกี้ไม่รู้
เออ
คนนี้ก็เมื่อกี้ก็ไฮโนตปะ
ไม่ใช่คนละคน
เอาคนละคนเหรอ
สรุปคนเดียวกันค่ะดูไม่ทันนะคะ
น้องนุ่นขึ้นมาข้างหน้าอีกลูกอยู่ไหนแล้ว นุ่น
ขวาเลย
อะไรแล้วไฮยายายา
ไม่แต่คนที่มีท่อนก็ได้ท่อนอยู่นะแล้วน้องนุ่นของเรา มาพ่นไม่ได้นะ โหอยู่หลังสุดเลย
เนี่ยถ้าโอสคูอะไรแบบนี้เยอะ อ้าว
ลองท่อนเดียวจบ
อุ้ยแล้วปิดเหมือนตอนเปิดเลย
ปิดเหมือนตอนปิดเหมือนตอนต้นมาแล้วแฮนนามาแล้ว แฮนนา Triple S
อันนี้คือคนที่ไฮโน้ตหนึ่งทีฮะแก้ว ตื่น
แล้วคนนี้น่าจะหัวหน้าวงนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
จบแล้ว
เธอไม่โอเคเลยทำไมคนไทยถึงมาลองพ่นคนอื่นได้ท่อนยาว
คนไทยในเกาหลี คนไทยในเกาหลีของจริงเลยอันเนี้ย
คือโรงเรียนอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะน้องเป็นโรงเรียนโพธิสารซึ่งเขาจะใช้ตาเสมาเหมือนสวนกุหลาบก็เลยรู
อ่ะ อ๋อ้
จ้า
อ๋อเก๋นะ
ซึ่ งเราว่าคุณภาพการเต้นเขาดีขึ้นเยอะเลยนะ
หมายถึงทั้งหมดอืมอืมอืม
แบบลายเต้น ลายเต้นทั้งหมดดูแบบไม่ยัวเยียหมายถึงว่าเต้นไปในเวเดียวกัน
เออ24 คนทำให้มันเป็นภาพเดียวกันก็แอบยากอยู่นะ
ยากเพราะมันไอ้นี่แหละ
มันมีออก ไปด้วยใช่
fade in fade out แต่ว่า เราว่าทำได้ดีนะ
อืมเมกะครูของจริงในเคป๊อปเมกะครูในเคป๊อป
แต่ไม่พ่นได้ไหมคนอื่นยังไม่พ่นเลยอุตส่าห์ชม ยังได้คนละท่อนสองท่อนน้องนุ่นมาท่อนเดียว
น้องมาท่อนเดียวแต่ว่าแอบยืนตรงกลางนานก่อนที่จะไปมาท่านี้
มาแต่ฉันแอบเห็นว่าตอนที่เขายืนข้างๆคนตรงกลางที่กล้องซูมอ่ะ อันนี้
<laughs> แอบเข้ากล้องเหรอ
<laughs> เห็นแล้ว ก็
หาซีนให้ตัวเองเก่งมากลูก
ดีแล้วมันต้องแบบเนี้ยแหละเราจะได้โดนซื้อเหรียญอะไรในระบบของเขา
อืม อืม อ่า
งั้นเราประมาณนี้สำหรับ Triple S เนาะ
สำหรับประมาณนี้แหละ
โอเคงั้นสำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาลอง
สำหรับใครก็ตามที่มาดูจองซิสเป็นครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
สามารถพูดคุยแวะไปดูคลิปอื่นๆของช่องถ้าพูดถึงพวกเราใน Twitter ใส่แฮชแท็กจองเวซิส
จองเวนซิสให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง Jung Sis Channel ใน TikTok ด้วย
ครับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าอันยองมีต่องมีอาไม่มีกุยนะครับ
อันยอง นั่นน่ะเซ่